สบายดีพี่ๆน้องๆเนาะ
เรากินบ่อันพันนะ
ทักทายสบายดีเด้อมื้อนี้อยู่บ้านแม่องกิน
ชาตินะบ่กินบ่ผู้เฒ่านั่น แซ่บพี่น้อง
เออบ่ได้กินเจอได้พัน
ข้าวสามัคคีพี่ๆน้องๆเด้อ
บ่อย
เห็นบ่มื้อนี้ก็มีอาหารการกินกะ
แซ่บเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บอร่อยอร่อย
นั่นเด้ก็สิมีกุ้งแล้วก็สิมีปลาหนินปีงแล้วก็ลาบเถา แล้วก็พันปลาตำมะฮุ่งเนาะทุกคนผักหลายอย่างทุกคนเห็นบ่
อืม มามามาพี่น้องมา
พี่น้องแม่องอันนี้นะ มาเด้อมาเด้อเพิ่นเว้า
แซ่บ
กินก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้พาเขาผู้เฒ่า อันนี้นะผู้เฒ่าเนาะ
ยังผู้เฒ่าผู้นุ่มบัดผู้นุ่ม
เออผู้นุ่มยังอีพาเขาอีผาหนึ่งอียังพาเขาเช้าๆแต่ยังบ่ได้ถ่ายเช้าๆมาหือเนาะ
เปิดเพลงพร้อม
เห็นบ่สิประมาณนี้แหละทุกคน
ใช่เห็นแล้วยังเห็ด
ใช่ค่ะเขายังให้
เป็ดนี่เขาบ่ได้กิน
มาหาพ่ออีกนี่จ้ะ
เห็ดเฮาเอามาให้เฮาชื่อได้เขาก็ได้กินอยู่แล้ว
เห็นบ่
อืม
นะ
แซ่บ ให้ป้าเขาปิ้งตัวเดียวนั่นแหละ
นั่นดิทุกคน
ฮะ
ป้าตัวเดียวนั่นแหละ
กุ้งกุ้งคนว่ะ
โตเร็วแล้วเขายังบ่ได้กินเลยเฮ็ด
แซ่บๆเด้อทุกคนเด้อ มีข้าวเหนียวพร้อมนะกล้องข้าวเหนียวก็ทุกคน เต็มกระติบทุกคน มาเด้อพี่ๆน้องๆมากินข้าว
จับมาเสิร์ฟ
กินข้างแน่ได้ได้กินเจอได้ได้
นำกัน
ก็กินเจอแล้วไปเย็นแล้วกินหูดังเฮาหูดังแต่ว่า
แซ่บๆเด้อ สิประมาณนี้
กินเจอ เราแล้วกิน
คำเยอะแล้วเอาคลิป
กินมาแล้ว
มันบอกทุกคนแซ่บๆเด้อทุกคน
เอาแบบง่าย
ไอ้คำเยอะๆมาเอาคลิป
ๆเอากินเจอ
ให้คำเยอะๆแล้วนะเอาเฮานี้ ตักสดหลายๆแน่อันเดอันเดเบิ่ง
เอาเอาเอา เด้อเด้อเด้อึ
ฮ บอ้ำอันเดเป็นได้แซ่บอันแซ่บว่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
แซ่บๆเพิ่นว่ะ
แซ่บแซ่บ
บ่วันนะเฮ้ยบ่มีเบอร์มัน
อ้าว
อืมอันเดแม่แกอุดร
คือบ่เห็นหมาบ่เดี๋ยวนี้
แม่แกอุดรอาฟาดยก
อยู่แต่ว่ามาอยู่หวานมันก็มา
อืม
หวานมันก็มา
อร่อย มาเปล่าเอ้ย
น้ำมาน้ำเอาลานน้ำมาอีละ เอาไปอีกไป
อืม
น้ำมาน้ำมา
อ่าแม่แกอุดรเฮ็ดบาทนี่
เมื่อนี้ทำบ่มา
แม่เขาน่ะบอกเลย
คือพี่สาวแม่องเนาะแต่พี่ชายแม่องบ่ได้มามื้อนี้
จะโทรมันก็บ่มีโบง
เห็นบ่
ใส่โบงหมดละ
มีแต่มาแต่พี่สาวเนาะมาหาพ่ออี
นี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มานะนะ
อ้ำครับพูนแซ่บแซ่บ
อ้าวเด้อเด้อ ถ้าเบิ่งเด้ออย่าเผาอย่าเผาไปเด้อ
เอาหาบุญยก
โดย หมอยกไปบอกกับมาเชิญน่ะเบิ่งเบิ่ง แซ่บอยู่
เห็นบ่สิประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยมา
เออมา
พี่น้องลาย
กินข้าวเด้อ
มาเด้
เลยนะ
แซ่บ
อ
บ้านแม่องพี่น้องลายนี่นะคาดพี่ชายยังบ่ทันมาได้มี
อ่าได้เด้อเด้อ
ลมญาติลมญาติมันเศร้าที่
แต่พี่สาว โดมญาติ
อืม
เห็นบ่ทุกคน สิประมาณนี้แหละ
นางเสื้อแซ่บป่านะ
เธอเห็นแน่อัน
เห็นแล้ว
ร้อยป่าย
นอนแล้วผู้ผู้นอน อันนี้พ่อของแม่องนอนอยู่พุ่นเห็นบ่ นู่นพุ่น เห็นบ่อันนี้เขาแม่
เฮา
อันนี้ก็แม่เฒ่าอันนี้ก็น้องน้องสาว
มาขึ้นฟ้า
พ่อแม่องค์ ผู้นั่งแขวมาอยู่เห็นบ่แขวมาอยู่เขี้ยวหมากจ้า
มา
อันนี้ก็ พี่สาวแม่องค์หมดทุกคนแล้วก็อันนี้นาง
บ่แบ่งบ่นะบ่แบ่ง
อันลานสาวอันนี้สามนี่ลานสาวทองแล้วก็น้องสาวเซิร์แล้วก็น้องสาวบุญยก
กิน
สบายดีเด้อดู
สบายดีสบายดีกินข้าวเด้อมาเด้อแซ่บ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 
น้องสาวเซิร์ชกับชอบใส่หน้าอายกองโอ้ย
แซ่บเลยพี่น้อง
เดี๋ยวแซ่บเด้อพี่น้องเพิ่นว่า อันนั้นก็ลานสาวแม่องค์ลานสาวหน่อยไอเดียสบายดีเด้อลูก
สบายดี
ไอเดียสบายดีเพิ่นว่า
เอาแล้วผู้เฒ่า
แม่จุกข้าวกูยุ
ลานสาวแม่องค์อันนั้นเห็นปะ ไอเดียชื่อชื่อชื่อไอเดียเนาะอ่ะสบายดีอีกครั้งลูกทองเบิง
สบายดี เมื่อไหร่พา เอาเงินมา
เออเอาเงินมาสิไปกินนั่นจิ้มจุ่ม
ฮันดีฮันดีอันนั้นกะลานสายแม่องค์อ่ะนะสบายดีเด้อลูก เบียร์
ชะนี่เลย
สบายดีเด้
สบายดีเด้
เรียกว่าสิได้
ไอ้เบีย
มาเด้อแซ่บแซ่บเด้อทุกคนเด้อ
ไอ้มา
ประมาณนี้แหละทุกคน
ตอกหมดได้ยัง
แซ่บแซ่บนำกัน
เพ่เด้อของโคเท่าไหร่
แซ่บแซ่บแซ่บ
จับแกงอะไรมาคู่กว่านะ
เบิ่งบ่คักทำไมกันเลย
ตักคือบ่ได้บ่
แซ่บแซ่บเลย
แซ่ เออเท่าไหร่
ฮะ
ตาคือบ่ได้บ่
เออเรา
ตักเขียนหมูนี่
เอาเอามาโลด
บ่ได้
หามาโลดหามาโลด
เอามาโลดได้
อืม
ตักบ่ได้
เอามา
ยับมา
เอาถุยเอามาเลยอิ่มแล้วเอามา
เอาโถยตักหยัง
ตักผักเผา
ตักกินลาบเผาบ่
อืมมึงกินลาบเผาบ่
หรือจะกินผัด
ผัดกระปุ่น
อันนี้ก็กิน
แน่กินแล้วเข้ามาโลด
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ยับอีอีลอยขึ้นยับขึ้นถึงบ่อีลอยนะเออ เออยับมาอีกสิเขา
ว่าอะไรยำอ้อ
จุกเขานั่นยำอ่อนนอกคุณ
อีกประมาณนี้เนาะ
ยำ
ยับเขาแม่
ยำเฮาอียำบ่ได้
ยำเฮาจะไปเทิงแก้ว ไปเทิง
ยับเฮาเออ
เออยำเฮา
ยับเฮาจำจำแล้วนะ
ฉันละห่อเหอฉันละห่อเหอ
แม่เขาอันนี้ก็น้องพ่อแม่องค์น้องสาวหลาพ่อแม่องค์
ป้าป้าเอากระโหน
พา
อืมป้าโอ๊กโลดมันจะเฮ็ด
กินข้าวสามัคคีเนาะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
แม่หยัง สูง
อันนี้ถุงน่ะไปเถอะเราไหม
แม่ไม่กว่ามือนี่
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเด้อบ้านแม่องค์ตามภาษาบ้านนอกเนาะบ้านหน้าแม่องค์เนาะก็สิกินสีอันนั้นสิบ่ได้นั่งโต๊ะนั่งตั้งถ้ามาโต๊ะตั้งมีอันเธอนั่งก็บอกกะมีก็ตามภาษาบ้านเฮามีแต่ว่าเพิ่นจะกินนั้น เป็นผ่าแบบนี้เนาะอ้อมวงแบบนี้ทุกคน อืม อันโซนลายในบ้านแม่องค์ก็สิกินอ้อมผ่าแบบนี้ทุกคน
ใหญ่
อืมผ่าใหญ่ๆแบบนี้แหละ
ๆอืม
เห็นแบบ
บ่บ่ยำอ้อแล้วยำเขา
แซ่บๆนำกันเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
ลาดเขาแห่งเป็นตาแซ่
แล้วได้
อืม
มา
เห็นบ่
กินและแล้วเผา
แซ่บได้เป็นตาแซ่บได้
ประมาณนี้เนาะทุกคน
ตกหมดแล้ว
พากันกินแซ่บๆนำกันนี่ทุกคน
กองอยู่ฟ้าติ๊ก
เราก็เงินเจ้า
อย่าได้เชิญ
นั่งย่องบ่เทิงบ่ตำ
แซ่บ
มันยังแซ่บ
หุง
บ่เทิงเทิงเทิง
แซ่บเจ้าเชิงนะบ่
เทิง
ตัวเบกับบ่เทิงตำหุง
เยอะเลย แบ่งบ่ เอาจานมาแบ่งไอ้บ่
แบ่งหยัง
ตำหุ่งนี่
นี่ก็ข้าวปุ้นนี่จานเหรอ
บ่ย่านี่บ่
ขอบคุณกับตำหุ่งวันมาเจอนำกันตำอันนี้นะไปแบ่งไปนั้นบอก
ข้าวปุ้นต่ำไม่ได้ร้อย เอามามันนี่ไปเอา
อืม
บอกคนมาโว้ แรกเลยจ้ะ
มาเท่านี้ก็แม่องบ้านนาก็ขอจบคลิปไว้นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพบก่อนมื้อเนาะอย่าลืมกดไลค์กด love ให้แม่เด้อเด้อกดติดตามให้แม่เด้
ถ้าเงินมาเลยเด้อ
ผู้ใดกดบังซ้ายให้เงินไหลนองผู้ใดกดบังขวาให้ทองไหลเขาเต็มกระเป๋าเจ้าบ่ขาดทรายเด้อกินอย่าได้บกจกจะได้ลงเนาะ
ถ้าเงินมาพร้อมเด้อเดี๋ยวไปกินสีจุ้มมัน
ขึ้นยงยงบ่ให้ลงจากเธอทุกคนไปทางใต้มีคนช่วยเลิฟไปทางเนินมีคนแบ่งให้เด้
เดี๋ยวไปกินสีจุ้มมือแรงเลยนะโอนเงินมาแล้ว
อบายบายทุกคน
บายบายอย่าเอาอีบ้านนึงเด้ออ่ามาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แล้วก็ บ้าจุ๊บจุ๊บ กับกับว่า
แบบ
อีอัน ผมมาน่ะผมทนเนาะเบิ่งกับโทรศัพท์เนาะ
แซ่บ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 